ลู่วิ่ง AMURO รุ่น ที เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม พิเศษสุดแบบ three in one เผาผลาญไขมันแบบสุดๆ มีเครื่องปั่นเอวสลายไขมัน และมีดัมเบลให้อีกด้วย มีมอเตอร์ขนาด สาม แรงม้า พื้นที่วิ่งกว้าง สี่สิบสอง เซนติเมตร และยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร สามารถรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ปรับความเร็วสูงสุดได้ถึง สิบสี่ ระดับ ความชันสูงสุดถึง สิบห้า ระดับ เชื่อมต่อแอป Zwift ได้ เป็นลู่วิ่งสองชั้น มีระบบซับแรงกระแทก soft cushion หก จุด โช้ค สอง จุด ช่วยซับแรงกระแทกและกระจายน้ำหนักได้ดี ทำให้ไม่เจ็บเข่า หน้าจอ แอล อี ดี ฟังก์ชันครบ ลำโพงใหญ่เสียงชัด พับเก็บได้ประหยัดพื้นที่